ที่ท่านผู้ชมทุกท่านละกันนะครับก็วันนี้ผมแฟนไลออนเกมมิ่งทีวีนะครับ ลดเสียงปิดเสียงเลยนะครับตอนนี้ ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับ ก็อยู่กับ map อะไรนะ The Hollow Elevator ใช่ปะ ก็โอเคนะเป็นลิฟต์ธรรมดาธรรมดานะ ก็ถ้าใครเคยเห็นพี่แป้งเล่นก็จะรู้นะโอ้โห มีลิง ลิง มันลิง เฮ้ย อะไรอะ ไม่ช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยไม่ ไม่ มันบังคับให้เราเข้าไปในปากไอ้นูบไม่ เอ้ยเดี๋ยว ดูอ้าว เพื่อนเพื่อนเอ้าเนี่ยเพื่อนเป็นลิง เฮ้ย มีเพื่อนเป็น โอ้โห เพื่อน ตกใจหรือว่าใครนะ โอ้ แล้วเราเป็นอะไรนะ อ๋อ เราเป็นมุมหนึ่งโอเคนะครับไปต่อกัน เดี๋ยวรอลิฟต์ให้ไปชั้นต่อไปก็ต้องตัดคลิปเนาะ ผมจะตัดคลิปเยอะนะ โอเค เข้าสู่ชั้นต่อไปครับ มาดูกันเลย ชั้นอะไร ชั้นอะไรอะลบแป๊บ ลบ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  เฮ้ยไม่กลัวเว้ย เฮ้ย ลบลบไป ลบตรงนี้ลบตรงนี้ อ้าว เย่รอด รอดเย่ตอนนี้อยู่กับบิ๊กชีแมน บิ๊กชีสแมนนะฮะโอ้ตัดคลิปต่อเลยโอ้โหตัด8 7 6 5 4 3 2 1เปิบแล้วครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เจสัน เฮ้ยเฮ้ยเจสันระวังรอแป๊บ เฮ้ยเจสัน มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นระวังนะ เฮ้ย นี่เปิดเสียงดังได้ครับ เปิดเลยกัน โอ้ เจสันวู้ เอื้อฆาตกรใช่ฆาตกรรมครับเลือดพุ่งเลยโอ้ Hello motherfucker เฮ้ยระวัง เฮ้ยมี เอามีไม่โดน โอ้มีโคตรดีอ่ะเออมีไม่โดนครับ แต่เจสันอยู่ไหนแล้ว เจสันจ้า เจสัน โอ้อ๋อ ตอนนี้เลยได้17เหรียญแล้วเหรอ เดี๋ยวย้ายไอ้นี่ดิ มันซื้อได้ปะ เอ้า add friend ได้เหรออ่ะ add friend สักหน่อย add friend สักหน่อย โอเค เขาเป็น เพื่อนผมดีไหม เขาน่าจะตอบอยู่นะ แต่ว่าเขาน่าจะไม่ตอบอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
What happened here to dim the lights of Hollywood's brightest showplace is about to unfold once again.
อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ อ๋อ แบบนี้ไม่มีอะไรครับใช่ปะ แบบนี้ไม่มีอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบหลบหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Stormy night long ago,
อะไรวะ ผีผี
five people stepped through the door of an elevator into a nightmare.
หายผี เมื่อกี้เจอผีเมื่อกี้เจอผี
That door is opening once again.
เฮ้ยเนี่ย 17เหรียญเอาไว้
But this time,
อ๋อ เอาไว้นี่ได้
it's opening for
อู้ลิฟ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 อ้าย เอ้าต่อตรงนั้นไม่ทันเหรอ อ้าวแล้วเราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอเค18เหรียญแล้วครับตอนนี้ เราสามารถกดเหรียญเพื่อซื้อได้ ได้ อะซื้อดิ จะมองไม่เห็น player เหรอ ไม่เอาอะไม่ดีเลย มองไม่เห็น player ผมไม่ชอบครับ เปิด player สักหน่อย มองไม่เห็น player แล้วรู้สึกกลัวนะ Big Cheese Man นี่ก็ ยืนค้างเออ โอ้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 ยลิฟต์มันไม่ทำงานอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
News right now. It seems that the elevator has broke.
หลบตรงนี้ เร็ว เร็วระวังตกนะ เฮ้ย
Please remain calm and stay away from the back wall.
เฮ้ย
The elevator will be back in service shortly.
เฮ้ย หลบตรงหัว Big Cheese Man แล้วกันครับ โอเค อุ้ยจะตกไหมอ่ะเฮ้ย ตกไหมตกไหม โอ้โหเสียงผีมาเต็มๆเลย อู้ ลิฟลิฟลิฟเป็นไร เฮ้ย อุ้ยปีศาจ ปีศาจปีศาจ เฮ้ยยานมาไม่ guys guy guy นะมีคน ตาย L L O hello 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 เพลงตุ๊ดเต้นมากเลย มีเคียบ hello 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 หน่อย hello คนมันก็ต้อง hello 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 อุ๊ยอะไรอะ วัว เฮ้ยเฮ้ยวัววัวเฮ้ยกินปากวัวเหม็น ระวังระวังกินปากวัวมันเหม็นระวังอย่าใช่ปะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ เย้ สวยน่าดูเลยแถวนี้โอ้โห เรามาที่นี่ได้ไงเนี่ย เข้ารีบเถอะเข้ารีบเถอะ โหเรามาที่นี่ได้ไงครับ โอ้โหขี่วัวขี่วัวเน่เฮ้ยลิฟต์มา ตายตายโอ้ย โอเค ลืมเข้าลิฟต์ครับตกใจเฮ้ย Big Cheese Man หน้าหาย เฮ้ย Big Cheese Man หน้าหาย โอ้ยน่าสงสารนะครับ Big Cheese Man หน้าหาย ไอ้ควายไอ้ควาย ไอ้ควายเว้ย เกียบ อะไรอะบาสเกตบอล ประกวด ประกวดเหรอเฮ้ย นี่ ไม่โดนเลยอ่ะ เอามานี่แย่งเพื่อนแม่งเลย ปึ๊บ โอ้เย่โดนเว้ยเย่โด เย่ท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ผมโดน เมื่อกี้ผมโดนนะเอ้ย มานี่โอ๊ยเอ้ยมีคนโดว่ะ มีคนโดมีคนโดไอ้เจ๊คนนี้โดปะไม่ได้ดูเว้ย เขียบรอแมปต่อไปเลย นะครับ อาจจะทำให้มาต่อกันเลยนะครับรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคหนึ่งอะไรมาไป อุ้ย แคทแมว แบบนี้แม่งโคตรตลกอะแมวนะฮะ ผมชอบมากเลยแบบนี้ เดี๋ยว แบบมันโคตรเท่ว่ะเออมีแมวตัวใหญ่ ดูดูดู แม่งโคตรตลกนะฮะปิดลิฟต์ได้แล้วพอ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  <laughs> ไปเลยวันนี้ขออัด10 นาทีแล้วกัน อาจจะเยอะหน่อยอัดน้อยไม่ดีนะครับ อัดน้อยมันไม่ดี <laughs> รอแป๊บ แบตยิ่งน้อยอยู่เด้อโอ๊ยขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าพูดว่าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โอ้โห บ้าเอ้ย อุ้ยแบบอะไรเฮ้ยเฮ้ยเสียงโชคหลบแป๊บ
Well, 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 what have we here?
เสียงโชคครับ โน้อะไรนี่แล้ว เสียงโชคครับอย่า
So
อย่าอย่าอย่า ใครเคยดูพี่แป้งบ้างสบิงสบิง อย่าหนึ่ง เด็กๆเอ้ยมันอยู่ที่โชคชะตาดีแล้วนะ ว้าวว้าวเด็กอะไรเนี่ยมันคือลูกกวาดนี่วะ โอ้โห เดี๋ยวส่งลูกกวาดไปให้นะ คน เอ้าเฮีย เอ้าคนตาย คนตายเป็นฝูงเลย ฮ่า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 เดี๋ยวพูดก่อน ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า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  วันมันเป็นอะไรของมันมันตายเฮ้ยแม่ผีอุ้ยลบแป๊บ เฮ้ย ทำไม เอ้ยรีบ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 จะแบนรีบแบนรีบแบนรีบแบนอยู่ตรงกลางไว้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง ไม่เราต้องอยู่ไปด้วยกันดีไหมรีบแบนไม่ โอ้ my god โอ้ shit อ้าว ว้าว เกิดมาใหม่โอ้ย กว่าจะเกิดได้ บ้าเอ้ยโอเคครับ เฮ้ยอันนี้เป็นขวดน้ำหอมเลย เอ้ยมันได้ เฮ้ย เพลงของพี่เต็กเกอร์นี่ว่ะ ติดตื้อติดตื้อเออใช่ มันมีได้ไงอ่ะผมอยากรู้อ่ะ เฮ้ยผมขอไป ด้วย เฮ้ยเรากินเหรอเอ้า กิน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  กินกับกิน กินกินกิน กิน อันนี้ใครชนะ ใครชนะ ดูหน่อย ไว้เราเท่าไหร่ไม่ได้ดูเลย สำหรับนี้ถ้าใครชอบให้หนำกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ ก็ใครอยากเล่นก็ ลิงก์ไม่มีครับไปโหลดเอาเองใน Play Store สนี้สิครับบ๊ายบาย